สวัสดีครับ อย่าไปขุ่นวุ่นกับเขาเอาธุระ เหมือนไล่เก็บเศษขยะจะสุขไหม รู้ทั้งรู้ว่ามันทุกข์ไม่สุขใจ แล้วจะฝืนทำทำไมไม่ปล่อยวาง ถ้าปล่อยได้ให้มันหลุดอย่าฉุดไว้ ให้มันลอยตามน้ำไปอย่าไปขวาง จะดีชั่วตัวเราเอาสายกลาง ให้ฝึกสร้างฝึกจิตใจให้เคยชิน รู้จักหยุด ฉุดรั้งชั่งใจก่อน อย่าเร่งร้อนค่อยเป็นไปไม่ดีดดิ้น ไม่วู่วามเอาตามใจไม่ยนยิน ต้องรู้อยู่รู้กินที่มั่นคง ถ้าอยากทุกข์อยากขมให้ถมถุย ให้คุยโตโม้คุยให้ลุยส่ง ที่ควรอ้อมก็อย่าอ้อมให้ไปตรง ที่ควรลงก็อย่าลงตรงต่อไป จะไม่มีทางพบสงบสุข ก็จะวนอยู่กับทุกข์อันเหลวไหล ถึงคราวลงไม่ยอมลงไม่ปลงใจ ฝืนต่อไปเมื่อไม่ลงคงไม่เย็น ปล่อยก็หลุดหยุดก็เบาเอาก็หนัก นี่คือหลักเหตุและผลพ้นทุกเข็ญ ถ้าทำได้ให้ทำไปไม่ยากเย็น ทำให้เป็นจะเย็นใจขอให้ทำ ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ จงคิดอยู่เสมอว่า เรามีเวลาเหลืออยู่แค่วันนี้หรือชั่วโมงนี้ จะได้รีบกระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่มานั่งโกรธนั่งเกลียดคิดลิษยาอิจฉากัน เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ อย่าลืม ดูแลตัวเองดีๆนะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขมากๆรักคนที่ควรรักแคร์คนที่ควรแคร์นะครับ